แคนดี้จอมแก่น เล่ม 5 EP ที่ 1 ที่ห้องสมุดของโรงพยาบาล แคนดี้กำลังค้นคว้าตำรับตำราเพื่อเตรียมตัวอ่านสอบ และเธอก็แกล้งเอาหนังสือบังหน้า เพื่อเดินมาที่ห้องพักของคุณอัลเบิร์ต เหลียวซ้าย แลขวา เห็นแล้วว่าไม่มีใคร และแคนดี้ก็แอบเข้าไปในห้องของคุณอัลเบิร์ต ปิดประตู บึ้ม เป็นไงบ้างคะ คุณอัลเบิร์ต ขอโทษนะคะ ที่หนูไม่ค่อยได้มาบ่อยๆ ตอนนี้กำลังยุ่งเรื่องสอนค่ะ ปูเป้ ฉันเอง ฉันเอาของที่เธอชอบมาด้วยละ จิ๊ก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  คุณอัลเบิร์ต เมื่อไหร่ความจำของคุณจะคืนมานะ ถ้าหนูได้เป็นนางพยาบาลจริงๆ หนูจะเอายากับอาหารมาให้เต็มที่เลยค่ะ คุณอัลเบิร์ตก็ยังมองแคนดี้อย่างรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจ รู้สึกว่าโรงพยาบาลนี้ไม่ค่อยอยากต้อนรับผมสักเท่าไหร่ ทำไมล่ะคะ เราก็ดูแลคนไข้เท่าเทียมกันหมดทุกคน อย่าคิดมากเลยนะคะ เธอไม่ต้องมาปลอบใจฉันหรอก คุณอัลเบิร์ต ฉันถูกส่งไปทั่วโรงพยาบาลในอิตาลี คนความจำเสื่อมอย่างฉันคงไม่มีประโยชน์สำหรับคนอื่น ถ้าคุณแข็งแรงกว่านี้ ความจำคุณจะต้องกลับคืนมาแน่ เชื่อฉันเถอะนะคะ แคนดี้ปลอบใจในขณะที่คุณอัลเบิร์ตมองไปข้างนอกอย่างที่หัวใจรู้สึกล่องลอย ฉันรู้ตัวดี คำนั้นทำให้แคนดี้รู้สึกเศร้าใจ ถ้าเกิดว่าฉันตายคงไม่มีใครสนใจ ฮะ คุณอัลเบิร์ต ทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะคะ คุณต้องหายดี คุณต้องหาย แต่ตอนนี้ แคนดี้ทั้งรู้สึกตกใจและรู้สึกเคว้งคว้างกับคำพูดนั้น แล้วคุณอัลเบิร์ตก็จ้องมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ฉันรู้ ฉันต้องผ่านให้ได้ ตอนนี้คงมีฉันคนเดียวที่จะช่วยคุณได้ ค่ำคืนนั้น แคนดี้ตั้งใจอ่านหนังสือเป็นอันมาก แล้วเธอก็จ้องออกไปนอกหน้าต่างที่มีดวงดาวส่องแสงประกายเจิดจ้า เทริส คุณต้องทำให้ได้นะคะ ฉันด้วย ฉันก็จะสู้จนสุดชีวิตเลยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ติดประกาศผู้แสดงแล้วเหรอ รายชื่อผู้แสดง โรมิโอ เทริส จูเลียต ซูซาน่า เชอะ นึกแล้วเชียว เส้นใหญ่ก็อย่างนี้ละ เทริส เทริสเห็นประกาศหรือยังคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับบทโรมิโอ ฉันก็ได้รับบทจูเลียต ซึ่งถ้าไม่ใช่คุณ ฉันก็คงไม่อยากเล่นบทนี้ จริงเหรอ ติดประกาศตรงไหนอะ เฮ้ย ยินดีด้วยนะ เทริสเบเกอร์ สมใจแล้วละสิ ได้เป็นตัวนำแล้วนี่ ฉันไม่ใช่เทริสเบเกอร์ จำเอาไว้ด้วย ประโยคนั้นทำให้ซูซานน่าถึงกับตกใจ ถ้าขืนพวกนายยังเรียกฉันแบบนั้นอีก รับรองเจ็บแน่ จะปิดคนอื่นไปทำไมเล่า ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้วว่านายเป็นลูกเอเลนาเบเกอร์ <laughs> ฮะ อะไรนะ อิจฉาเป็นบ้าเลยว่ะ โถเอ้ย พอมีแม่เป็นดาราใหญ่แล้วก็ทำไม พูดให้ดีๆนะ เฮ้ย เทริส ยังไม่มีใครทันคาดคิด เทริสกระชากของคอเสื้อของเพื่อนร่วมงานคนนั้นอย่างเต็มแรง เทริส อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ ซูซานน่าเข้ามาห้ามเอาไว้ จากนั้นเทริสก็ผละมือไป เทริส นี่พวกคุณก็รู้ดีนี่ ว่าเขาแรงมากขนาดไหน โชคดีนะ ที่พวกคุณยังไม่เจ็บตัว คราวหน้าคราวหลัง อย่าแส่หาเรื่องใส่ตัวอีกล่ะ และจะหาว่าฉันไม่เตือน ฉันรู้ว่าพวกคุณอยากได้บทนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ความคิดของเขาสักหน่อย ฉันว่าพวกคุณควรจะไปขอโทษเขาซะนะ ซูซานน่าเธอไม่เคยโกรธขนาดนี้เลยนี่ เธอคงหลงเจ้านั่นเขาแล้วละมั้ง แล้วเทริสก็ตรงไปที่ห้องทำงานของเจ้าของคณะละคร หัวหน้าครับ ผมขอเวลาหน่อย อ้อ เธอเองเหรอ ฉันกำลังอยากคุยด้วยอยู่พอดีเลย คงเห็นที่ติดประกาศแล้วสินะ ครับ ผมขอถามอะไรหน่อย อะไรเหรอ ผมได้รับบทนั้นเพราะความสามารถของผมใช่ไหม หมายความว่ายังไงกันเนี่ย มีใครขอร้องให้คุณทำแบบนั้นหรือเปล่าครับ จบ EP ที่ 1 โปรดติดตามตอนต่อไป